ให้คุณพ่อ จำลองอยู่ประจำนะ ทุกท่านประนมมือไว้
ครับ ครับก็ลูกสาวคนโตนะฮะเกสรอยู่ประจำนะครับ ลูกสาวหาพระรัตนตรัย สาโรจน์เนี่ยเป็นตัวแทนของเหมือนพ่อจำลองเลยนะครับพ่อสาโรจน์จะอาศัยอยู่ไม่ได้ไปไหนนะฮะเฝ้าบ้านนะฮะ แยกครอบครัวกันไปหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำอ้อยนะ
อิมินาสกาเลนะ โนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมานิยาจามะ ทุติยัมปีมายังยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ส ทุติยัมปิธัมมาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณัง
นาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิ
ขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี
ธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาศายะปริตต
นะโมตัสสะภะคะวะโต สรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง นาวิเนนะวิปุลาลมัง คันตานิวันตันติปานิโน กาติเยพระมเนเวโยเจนะสังฆา โนนะเนตวานัตมาหิอัตราสุปเตติกาสีลังยาจักรยานัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง ปูเชมะ สาธุดีแล้วนะตั้งใจจบสิ่งของสะปริวารานิ ภิกขุสังฆมหาการเจวะ มาตาปิตุ หิตายะ สุภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อสมอยู่ประจำ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมารับ ในบุญกุศล ที่
ในสังสารภพท่านอย่างรู้ด้วยญาณวิถีใจ คงชื่นใจ
ก็ขอกรรมบ้าง นะ วันนี้
ถ้าบางสกุลแล้วก็ จะสุขใจโบราณธรรมเนียมเราถือว่า
ตบใหญ่
ต้องอนุโมทนาต้องตั้งใจไม่งั้นไม่ได้บุญมีบุญอย่างเดียวที่ไม่ต้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโต ภะคะวะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้เกิดทันพระศรีอานทุกชาติอย่าได้คลาดอย่าได้แคล้วเกิดผลวิมานแก้วเจ็ดชั้นเรืองรอง
อนุโมทนาคือ การที่ บุตรชายของเราลูกของเรา บรรพ
เงินข้าวสาธุอนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุด้วย
ครับคุณพ่อจำลองคุณแม่โกสุมก็ ถ่ายทอด ตรงกันพอดีเป็นเรื่องมหัศจรรย์อีกเรื่อง ข้าวทาน3อย่าง นะฮะ ก็จะตักมาแบ่งปันกันทานนี่คือวัฒนธรรมโบราณของเราที่น่าจะต้องอนุรักษ์เอาไว้สอบแล้วนั่งคุยกันเมื่อคืนนี้เป็นสิ่งที่อ้าวหันไป รู้ได้ยังไงถ้าพระรัก ตอนคุณแม่โกสุมตายหลวงอาจวบยังอยู่หลวงอาจวบก็ไปทุกนี้แต่มันก็เทียบกับราคาทองคำทองสมัยก่อนบาทละ400เดี๋ยวนี้บาทมันเกือบ 40,000 3 มามั่งไม่มามั่งไม่ค่อยสบายนะครับส่วนงานอาจำลองนะพระเดชพระคุณ ข้าวก่อน
รูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง
อุปาทวยธัมมิโน อุปาทิโต
สาธุสาธุสาธุ
ความงดงามนะฮะถ้าคุณพ่อจำลองได้อย่างรู้ด้วยอย่างวิธีใดๆ
ว่าที่กรวดน้ำ
คง
เอวะหิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิติ จันโทปนรโสยถามณิโชติ
จายโนจัตตาโลธรรม วัฏันติอายุ ปุเพกตมนุตลังโอทากินาทินาตัง อุปกปฏิโสยาติธัมโมจายันตุเต
นะ เป็นเพราะท่านเจ้าวาดนะฮะได้รับความเมตตาทางครอบครัวคุณอาจำลองซาบซึ้งนะฮะใน ความเมตตา